กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง mtogame ก็อยู่ผมนะ Outerplane เองนะมาแล้วนะครับ จากผู้พัฒนา Epic เซเว่น ใกล้จะเปิดแล้วนะฮะหลายๆเพจประโคมข่าวแล้วนะสำหรับใครที่ไม่เคยเล่นก็มาดู gameplay ก่อนนะฮะตัดสินใจนะผมเป็นเกมหลักที่ผมจะเล่นกันอีกเกมหนึ่งนะ นอกจาก Summoner War Chronicle นะเกมนี้ก็จะเล่นกันแบบไปเรื่อยๆเลยนะฮะยังไงก็ก่อนไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยนะฮะแนะนำร้าน Top Up นะฮะเติมเกมเติมถูกเติมปลอดภัยต้อง Top Up เท่านั้นนะฮะมีทุกเกมให้ท่านเลือกสรรนะ store ไทยใหญ่ๆมีหมดนะไม่ว่าจะเติมรายเดือนรายแพ็ครายวันอะไรก็แล้วแต่เนาะก็ตอนนี้พรุ่งนี้เอเปโซก็อัปเดตใหม่ก็จะเติมก็เติมได้นะฮะแล้วก็เกมเอาเอ่อ Summoner War Chronicle พวกนี้นะฮะต้องการเติมแพ็คอะไรก็พอเกมเปิดปุ๊บก็รวมแพ็คให้พี่เขาดูปรึกษาแอดมินนะฮะว่าจะเติมแพ็คนี้แพ็คนี้รวมกับแพ็คนี้ลดเท่าไหร่นะฮะก็ประมาณนั้นแอดมินเขาลดให้อยู่แล้วนะฮะก็สะดวกปลอดภัยแล้วก็ถ้าแนะนำมาจากช่อง mtogame ก็ลดได้อีกเนาะยังไงก็เจอกันวันพรุ่งนี้แล้วกันนะฮะแล้วก็ฝากไว้ด้วยสำหรับร้านเติมเกม Top Up ของเรานะฮะเนี่ยมาดูเกมนี้นะครับผมเป็นผู้พัฒนา Epic เซเว่น ภาพสวยจัดนะฮะบอกได้เลยว่า อันนี้ผมเล่นไว้เนาะตอนนั้นเล่นด้วยมันก็โหลดด้วยกระตุกด้วยนะ บอกได้เลยว่าเกมแบบภาพสวยมากนะฮะเห็นไหมฮะการจัดการทรัพยากรทรัพยากรทุกอย่างนะฮะสกุง skill นะฮะภาพสีสันไม่ต้องพูดถึงอลังการล้านแปดจริงๆนะฮะเพราะว่ามันทดสอบสองรอบแล้วไงเราทดสอบทั้งสองรอบแล้วคือรอบนี้ต้องต้องเปิดจริงแล้วนะผมกับน้องคิตตี้รออยู่นะว่า Epic เซเว่น เราก็ชอบไปโดยทุนอยู่แล้วแต่ว่าเราเล่นตามเขาไม่ทันเนี่ยมันช้าเราเล่นหลังคนอื่นเขาต้องเล่นแบบใหม่เลยนะฮะเรามาในรูปแบบของ Epic เซเว่น ใช่ไหมก็สบายจะได้เข้าใจเนี่ยแค่ตัวเพจแม่งก็โคตรเท่แล้วไม่มีใครเท่ไปกว่านี้แล้วนะครับกราฟิกจัดเต็มนะใครไม่เคยทดสอบใครที่ไม่ค่อยสนใจเรื่อง ซี บี ที นะเนี่ยมันจะมาแล้วมาดู gameplay เป็นเป็นตัวอย่างได้ว่าเอ้ยผมพื้นที่ไม่พอผมควรจะลบสักนิดนึงไหมแต่ผมควรควรนะ <laughs> ถ้าเป็นความคิดเห็นผมผมว่าควรที่จะลบนะแล้วก็เล่นเกมอันนี้ไปด้วยนะฮะมันเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมเลยนะสำหรับราชา turn-based อย่างผมนี่ถ้าบอกว่ายอดเยี่ยมนี่คือต้องเล่นแล้วแหละนะฮะ ระบบทุกอย่างสนุกสนานมากมีทั้ง guild war นู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดเนี่ยผมบอกเลยว่า มีอะไรให้ทำเยอะเล่นคู่กับ Summoner War Chronicle กำลังพอดีนะฮะ ว่า Summoner War ก็หักโหมมันแรกๆช่วงแรกๆแหละ จบด่านแล้วก็ไม่มีอะไรครับไต่หอคอยนะครับเก็บกิจกรรมหาของ หาของตัวหลักหาของหา rune ให้กับ monster เราให้เก่งให้ได้นะ ประมาณนั้น สายฟรีต้องอดทนนะฮะ Summoner War Chronicle เหมือนภาคหลักนั่นแหละนะ เนี่ยฉากเนี่ยผมชอบมากแม่งโคตรอลังการ ผมบอกเลยว่ามันพัฒนาจาก Epic เซเว่น มาแบบ ก้าวกระโดดเลยนะฮะ อันนี้ผมยังไม่ได้ปรับภาพในเกมนะ ตอนนั้นเป็น ซี วี ที ธรรมดาอยู่ อันนี้คือเล่นจริงแล้วนะฮะ แจกตัวละครมาประมาณนี้มีฮิวกับแท้งเราเนาะ สไตล์การเล่นก็เหมือนกันแต่ว่าผมบอกเลยว่ากราฟิกมีการพลิ้วไหวฉากหลังนะฮะ นี่ฮะ ผมชอบเลยนะไอ้พวกเกมที่มี skill สาม skill เนี่ย ให้เลือกใช้มันได้ได้ความหลากหลายในการใช้ ไปดู cutscene หวังว่าเปิดจริงแจกแบบนี้นะ <laughs> แล้วก็แจกการ์ดสิบใบ ถ้าแจกได้สิบใบแบบเลือกเลือกตัวละครแบบไม่จำกัดเนี่ยโอเคเลยนะ ถ้าได้อย่างนั้นก็แจ่มเลย เดี๋ยวเกมนี้ฮะถ้าเข้า store ก็ถ้าเติมได้ก็จะอ่า ก็น่าจะเติมสำหรับร้านเราร้านเรารับเติมกับทุกเกมที่เติมได้เนาะ store ไทยนะฮะ ผมบอกเลยเกมนี้แม่งแจ๋งมากนะฮะ ผมนี่รอคิตตี้รอจนป่วยอะ พอจะมาแม่งเสือกทดสอบอีกโอ้โหเปิดได้แล้วนะฮะเนี่ยครับ ใกล้มาแล้วนะหลายๆเพจประโคมข่าวมันมาแน่ๆนะฮะ เผลอๆมาเดือนนี้ด้วยนะฮะแต่ไม่อยากให้มันมาเดือนนี้อยากให้มันมาเดือนหน้า เพราะเดือนนี้แม่ง Summoner War แม่งน่าจะกินเวลาชีวิตเราเยอะอยู่นะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะ Summoner War นะฮะยาวแม่งจนนู่นเลยครับผม ยาวจนตีห้าไปเลยนะฮะ เอาให้ตาบอดไปข้างหนึ่ง ไหวหรือเปล่าไม่รู้นะ บอกไปก่อนนะฮะ นี่ cutscene แม่งสวยตัวนี้นะครับ ก็ใส่ความเป็น Epic เซเว่น มาเนาะแต่ว่า จัดจัดแบบเขาเรียกว่าอะไรนะกราฟิกอะไรขึ้นมาแบบทันสมัยขึ้นนะ ท่าวิ่งดู นี่มาฉากนี้ก็ยิ่งเทพ สวยจัด มีแสงมืดด้วยนะฮะ ไม่ควรพลาดเกมนี้ผมบอกให้ โชโบโชโบ เหมือนเดิมครับ เนี่ยมันมีทั้งฮิวแล้วก็มีทั้งฮิวแล้วกลางโล่ด้วยนะ มันเป็นตัวแจกที่ดีนะไอตัวผู้หญิงอะไอผู้ชายก็เป็นตัวแท้งที่ดีมากนะ damage ด้วย แล้วก็หาอีกประมาณสักสองสามตัว สามตัวหรือตัวซ้ำอะไรเงี้ยอาจจะสองตัวหรือสี่ตัว เพราะตอน ซี พี ที ผมก็ไม่ได้เล่นยาวมากเพราะตอนนั้นก็ยังติด stream เกมอื่นอยู่เนาะ นี่ฮะมันมีโล่ตรงนี้เนี่ยน่าน่าสำคัญ น่าสนใจนะฮะฮิวกลางโล่ช่วยทั้งทีมนะตัวนี้แจกดีมาก นี่ไปดูตัวนี้ดีกว่าที่เราได้นี่เนี่ยตัวนี้แหละ ชอบตรงไหนเลยไหมชอบตรงไอ้ตัวเล็กๆเนี่ยไอ้ปีศาจตอนแรกผมนึกว่าแจกมามันลงไม่ได้นะ มันลงได้นะคดูนะ ไอ้ตัวเล็กๆมันบินได้บินอยู่ได้นะคดูนะ คือดูนะ เอาเฮ้ย อ่ะเห็นไหมเห็นเห็นแมวดำๆไหมตอนแรกผมนึกว่าเอ้ยแมวดำๆคงจะเป็นแบบเขาเรียกว่า องค์ประกอบอะไรไม่ใช่นี่ลงมาทั้งตัวเลย อย่างที่นะฮะ แต่ไม้กวาดนี่คือธรรมดาจัด แต่ที่ทำไม้กวาดให้มันสวยกว่านี้ ยิงเข้าไปเปี้ยง ตุ้มตุ้มตุ้มเลย โอเค อันนี้น่าจะแรงกว่าเขาแล้ว เนี่ยดูไปเรื่อยๆครับ gameplay จะตัดสินใจว่าเอ้ย มันมาแล้วสมควรจะเล่นไหมผมแนะนำเลยนะว่าสมควรจะโหลดมาเล่น แล้วก็เล่นแบบจริงจังไปเรื่อยนะฮะ มันไม่ยากเหมือนเอเวอร์โซเพราะเอเวอร์โซเป็น idle ใครมีตังก็ไปได้ไกล อัปเกรดช้าเอเวอร์โซ ป่านนี้ยังไม่มี guild war ระหว่างทีมเลย มีแต่เนี่ยถ้าจะเข้ามาก็เป็น guild war ตีบอส ถ้ามีภาษาไทยก็เล่นนะแต่ผมถ้ามีตีบอสเอเวอร์โซผมคงเข้าไปตีด้วยแหละนะฮะ ช่วยกัน ตอนนี้ให้ เอ ไอ รักษาหัวหน้า guild war ไปก่อน นี่อย่าบอกนะผมได้ได้ตัวนี้มาเป็นเพื่อนอีก นี่น้องแมวเป็นไงน่ารัก มีเขาด้วย <laughs> โอเค อ่ะอันนี้ก็อัปเกรดฮีโร่ต่อนะครับผม เนี่ยมันน่าทำดีนะ แต่ว่าไอ้ไอ้แปลงมันเนี่ย ไอ้แปลง แปลกๆไม่รู้อ่ะ อันนี้ก็ให้ไอ้นี่เนาะเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อของขวัญ ประมาณนั้น ถ้าไม่ตายโคตรสวยอะ ออลังการล้านแปด ขนาดตัวธรรมดายังถ้าไม่ตายสวยนะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะตัดสินใจเอาแล้วกันว่าเฮ้ยจะโหลดไหมนะฮะจะเล่นไหมรอเล่นกับผมก็ได้นะฮะยังไงก็ผม stream อยู่แล้วเกมนี้ผมก็บอกไปแล้วนะฮะว่า เกมนี้ต้อง stream ไม่ stream ไม่ได้เป็นเกมหลักที่นิยมนะฮะ ยังไงก็เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ก็ stream Summoner War เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้รอตัวก่อนนะฮะสวัสดีครับผม